ก็ตอนนี้อยู่ใน ป่าต้นน้ำ บ้านน้ำราดนะครับตำบลบ้านทำเนียบ พายเรือเป็นเรือบัมเลยตอนนี้ ดูดิ ข้างหลัง ข้างหลังชุดหายไปแล้วนะ ตอนแรกมีเรือตามมาข้างหลังเพียบเลยนะ ตอนนี้พวกเขาได้หายหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้เขาเรื่อยๆนะ นี่ เห็นปะ น้ำมันไม่ลึกนะ น้ำมันประมาณแค่เข่าหรือเอวเนี่ยแหละ นะ แต่น้ำใสมากนะ ข้างล่างเนี่ยเป็นทรายล้วนๆนะ ฟีลลิ่งคล้ายๆป่าอเมซอนเหมือนกันนะ ตอนนี้เรากำลังใช้ ฝีพายฝีมือดีนะ ที่พายชนแก่งซ้ายแก่งขวาไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มพายเป็นแล้วนะ จากตอนแรกพายมั่วซั่วไปหมด
เอ๊ะ
ตอนนี้ผมก็นั่งสบายๆนะ เรือมันก็ไหลไปเอง ไม่ได้พายด้วย แปลกเหมือนกัน
ตายอยู่
โอเค เดี๋ยวผมพายเรือกัน เดี๋ยวถ้าถึงจุดชมวิวเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะ นี่สวยเลยเป็นไง อีกหน่อยเรือก็จะพลิกแล้วนะ เอียงซ้ายเอียงขวา โอเค ให้ชมบรรยากาศไปยาวๆนะ แหมคุ้มมากที่มา ข้างหน้าก็เรือก็ยังติดกันอยู่นะ
เขามืออาชีพมาเธอ เขาสู้น้องได้เปล่าดูดิดิเขาบังคับอย่างนั้นเธอดูดิดูดิ ไม่เอาแล้วพี่อ้วน
เอ้ย
มาแบบมืออาชีพอะเร็ว
เอ้ย เอ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป ไปทางนี้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เร็วแล้วไปทางนี้ ไปทางนี้ดิ มันจะไปชนต้นไม้อีกแล้ว
เลี้ยวสิเธอเลี้ยวสิเธออยู่ข้างหน้า เอ้ย
โอ้พี่วันในกระบะเมตอนใหญ่
เออนี่มันป่าอเมซอนนี่ว่า มีอนาคอนแด้ไหมเนี่ย
อย่าหาพูด เราอะ
เนี่ยเธอจ้วงปั๊บมันไปปุ๊บเลย
พี่อ้วนมันจะชนต้นไม้แล้วพี่อ้วน
เอ้ย
ไป
ไอ้เอ้ย
ไปไปทางนี้ โอ้ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้ เราต้องไปตรงนี้
เฮ้ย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 
ใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอจ้วงดิเธออย่าหยุดดิมันก็ไม่มันก็เลี้ยวดิถ้าเธอหยุดอะ
ไม่ใจเย็นค่อยๆไปก่อน
ซ้ายดิเธอจ้วงซ้ายดิเธอจ้วงซ้ายสองที
ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จ้วงซ้ายสองที
นี่ไง
เออพอจ้วงขวา
อ้วนเอ้ย
เออเออพอมันจะเลี้ยวอะเธอจ้วงแค่ทีสองทีพอ อย่า อย่า เรือดิฟ
ไปเลย ยืนเธออ้วนมันจะหมุนสองรอบไม่ได้แล้ว
เออแม่มันดิฟทีเดียวเท่านั้นแหละ
จะเป็นล้มล่ะ อ่า อ้วนตรงนั้นมีหินด้วย
ฝรั่งมันมันไส้อะทำไม
โอ้
ทำไมพอพอพี่ถอยหลังมันเรือมันตรงวะ
เอาใหม่เอาใหม่นะใจเย็นๆก็คือหา
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเธออยู่นิ่งๆไว้นะ
เออ
เธออยู่นิ่งๆไว้ เธออยู่นิ่งๆไว้ก่อนเธออยู่นิ่งๆไว้ก่อน พี่จะลองบังคับดู เฮ้ย
หัวกูจะทิ่ม พี่อ้วนใจเย็นๆ เรื่องตรงนี้เย็นมาก มันเบาๆดิใจเย็นๆอันนี้เรือนะไม่ใช่กีตาร์นี่ไม่ใช่เรือคายักนะเธอทำไมยังกับเรือคายัก
นี่ไง
อุ้ย วิดีโอก่อน วันเบาๆมันถ่ายวิดีโอก่อน เอาโอ้ใจเย็นๆนะ น้องเขาใช้วิธีการถอกอ้วนอ้วน
เหี้ยเรือดิฟ
โอเค ไปละ
เดี๋ยวนะดิฟดิฟ
นี่มันคือท่าที่ถูกต้อง อ่า พายเรือถอยหลัง โคตรเท่ ได้เลยนะ เก่งจังโอ้ปลาตัวใหญ่มาก
เฮ้ยทำไมไปง่ายกว่าวะ
เอาใหม่ ไม่อย่าเร็วเร็วไป เออเกือบชนนั่งหน้า มันเล่นละ
เรือแคนูอะเอ้า เรือแคนู
อ้วน
นี่อันนี้แบบเป็นทริปพิเศษอย่างไรเลยเว้ยเหี้ยหัวกูแล้วแหละ เหี้ยกับหัวกับหัว
เนื้อกับหัวแล้ว เออ ดีไหมคะ
ดิบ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 
โอเค ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ดิบแล้วดิบแล้ว โอ้โห ดูความมืออาชีพบอกแล้วพี่เกิดที่เวนิส
อะไรนะ
เวนิสไงรู้จักไหมเวนิส
รอบได้ไหม จริงไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่าไอ้ไอ้หน้าเรือไม่บังคับอีกแล้ว
ว่า
เหี้ยกูดิบอีกแล้ว
เอาดิเอาดิ เกือบไปนิดไหมเหรอ
เกิดเวนิส
ลองดิ
เกิดเวนิสตัวเวนิส
เออเอาเลย
มันเป็นอ่างน้ำวนตรงเนี้ย
เออตามใจ พายไป จ้างคนพายเรือมาแล้วนะเนี่ยอุ้ยมันมันทิ่มหัวแล้วนะ ไอ้ หัว อ๋อ
เออ
ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เออ
ขอโทษค่ะ ค่ะ ไปทางนู้นค่ะ หนึ่งเก้า มันจะหมุนเรือนะ
อืมอืม พอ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 
ไป
ตายตายนี่ถ้าเป็นที่พระโขนงนี่ไม่รอดนะเนี่ย
<laughs> ไม่เกิดเวรนี้แต่ก็พายเรือเป็นอย่างนี้แหละ อิตาลีให้เข้าด้วย โอ้ยอ้วนระวัง
ดิบดิให้มันเลี้ยวดิ
ใจเย็นๆ
อ๋อ เมื่อกี้มันร้อนตัด เราก็ได้พายเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ เมื่อกี้กล้องมันร้อนตัดไปแล้วผมนึกว่าแบตหมดเลยไม่ได้กดเปิดใหม่นะ โอเค สนุกดีนะ ตอนหลังผมเริ่มไปพายเก่งแล้วนะ เสียดายนะที่ว่ากล้องมันตัดไปก่อนนะ ไม่ได้โม้นะ ตอนหลังพายเก่งจริง โอ้เสียดายตอนหลังแม่งพายเป็นแล้วกล้องดับ เฮ้ย
กี่โมจัด
เดี๋ยวค่อยค่อยคราวหน้าค่อยมาแก้ตัว ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งพอดีกำลังจะออกจากป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ อากาศเย็นนะน้ำน่าเล่นนะแต่ไม่ได้เล่นน้ำนะ เพราะว่า ลงน้ำไม่ได้นะไม่ได้เอากางเกงมา เดี๋ยวคราวหน้าปีหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะ เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันเลย แต่ตอนนี้หิวน้ำมาก หาน้ำกินก่อน เบอร์ ก็ไม่ได้เล่นน้ำนะครับ แต่ว่าคนเล่นน้ำเยอะมากนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกมากเลยนะกับการพายเรือนะครับ แล้วก็ถ้าได้เล่นน้ำด้วยก็น่าจะสนุกนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดยาวเนี่ยคนจะเยอะหน่อยนะ แล้วก็ที่เล่นน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นเหมือนลำธารแคบๆนะ แต่ว่ามีน้ำใสแล้วก็น้ำเย็นมาก มีต้นไม้ใหญ่รายล้อมนะ ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจุดที่ร่มๆให้เล่นได้นะครับ ก็แนะนำเลยครับที่นี่ฮะ น้ำมันไม่ขุ่นนะ ถึงคนเล่นเยอะก็ไม่ขุ่นนะ ด้วยความพิเศษของที่นี่นะครับ ส่วนมันพิเศษยังไงเนี่ยก็มาเที่ยวเองแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ก็สำหรับคราวนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย